10ครับ
20 เมตรเลย
ครับ เป็นไรไม่จะเนี่ย
แหละนี่เราเห็นว่าหลานลงไปด้วยก็เลยจะคว้าหลานแล้วคว้าไม่ได้หลุดมือ น้ำมันแรงด้วยไง
รถมันสวนมาแหละครับย่า
สวนมา
เราก็เลยถอยหลังให้เขา
หลบไงแล้วก็แทกถูกหินเนี่ยแล้วล้มลงไป
ว่าแล้ว นั่นน่ะดิงั้นน้ำมันจะขึ้นมาได้ไงมันต้องไปอะไรกันแน่เลย
กี่โมงครับประมาณ
จำไม่ได้
มาขับรถอะไรมา
มอไซค์
ยี่ห้ออะไร
แทงหรือแทง แทงหรือแทง
ไปงมตรงที่ตะแกรงนู่นสินู่นน่ะโลเด็กตัวเปล่าว่าไปนู่นสิมีตะแกรงขวางท่อขวางคลองอยู่
ไกลไหมครับ
เลย
เข้ามาจะทัน
กวางขับแม่สิกวางขับแม่กวางขับแม่สิกวาง กวางขับแม่
เอาวางไว้ก่อนครับ
กวางขับแม่
อย่าไปโดนมันวาง ตายอย่าไปโดนมัน
กวาง
ไม่ช่วยไม่ได้เลยอ่ะว้า
ก็ไม่สามารถที่จะรู้ได้ถูกต้องไหมหรือไม่นั้นตัวขึ้นมารถเอาไม่ได้แล้วใช่ไหมอยู่ตรงนี้4 คันนะเพราะฉะนั้นแล้วผมขอให้ ทางอันนี้เราจะมาทำอะไรก็ไม่ได้เพราะมันนอกเหนือไปแล้วว่านะตามระเบียบแล้วเราเทศบาลก็จริงอยู่แต่มันเป็นเขตรับผิดชอบของประปานครหลวงครับเพราะฉะนั้นเราเดี๋ยวต้องทำหนังสือถึงให้มาพูดมาคุยกันว่าจะหาทางออกยังไง
ถ้าเขาช่วยก็คงไม่มีอะไรหรอกเขาไม่ช่วยเรา